สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับ พี่น้องครับผม ลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆครับ วันนี้ผมมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16สิงหาพี่น้องครับ ห่างหายไปนานนะครับผม ช่องมีปัญหาพี่น้องครับช่องผมมีปัญหาเพิ่งจะ กู้คืนมาได้นะครับห่างหายกันน่าจะประมาณ2ปีพี่น้องครับน่าจะประมาณปีถึงเกือบ2ปีครับวันนี้กลับมาแล้วพี่น้องครับ และวันนี้นะครับผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆจะมานำเสนอพี่น้องครับจะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องคือวิ่งบนตัวเดียวพี่น้องครับ วิ่งบนตัวเดียววันนี้ผมมีอยู่3สูตร3คลิปด้วยกันนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเดียว ถ้าสูตรเดินต่อนะครับทั้ง3สูตรนี้ เราจะได้เลข3ตัวโต๊ดอยู่ชุดเดียวพี่น้องครับหรือใครอยากจะ เอาไปสลับเป็นตัวตรงก็สุดแล้วแต่พี่น้องครับ และในงวดนี้ครับ ประเดิม ผมจะลงเฉพาะเลขวิ่งนะครับต่อไปก็ เสร็จจากวิ่งบน3สูตรแล้วนะครับวิ่งตัวเดียว3สูตรและก็จะ เป็นวิ่ง3ตัวมา2ตัวพี่น้องครับวิ่งบน3ตัวมา2ตัว ต่อจากนั้นครับจะเป็น วิ่งบน2ตัวมา1ตัวและตามติดด้วย วิ่งล่างตัวเดียวมีอยู่2สูตรพี่น้องครับ ล่างตัวเดียว เราจะได้เลข2ตัวล่างอยู่แค่1ชุดไปกลับก็จะได้อยู่2ชุดเท่านั้นพี่น้องครับ นี้คือทั้งหมดที่ผมจะลง ในช่อง ลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างพี่น้องครับห่างหายไปเกือบ2ปีหรือประมาณ2ปีลุงทัศน์ก็จำไม่ได้พี่น้องครับ คิดถึงพี่น้องทุกคนครับ วันนี้โชคดีกู้คืนมาได้ครับช่องมีปัญหามาพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สูตรประเดิมแรกของเราครับที่ผมจะมานำเสนอ จะเป็นวิ่งบนตัวเดียว เปิดหัวได้วิ่งบนตัวเดียวผมเขียนชุด1ชุด2ชุด3ก็แล้วกันเนาะ ที่ผมจะลงก็คือชุดที่1ครับ แล้วก็ต่อด้วยชุดที่2แล้วก็ต่อด้วยชุดที่3นะครับสำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับมีอยู่ด้วยกัน3ชุด ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับฝากพี่น้องไว้ด้วยมาพี่น้องครับฟังคำเตือนเลยครับ คำเตือนพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆโอเคพี่น้องครับฝากและเตือนและ พี่น้องพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วผมจะพาลุยเลยนะ ผมจะเริ่มคำนวณจาก16พฤษภาไปนะครับสำหรับสูตรนี้ และก่อนจะ พาพี่น้องลุยครับขอฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆด้วยครับขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ที่ กดติดตามกดไลค์ให้ผม มาดูวิธีทำกันครับ ทำยังไงครับสูตรนี้ ผมให้ใช้7คูณหน่วย ที่4และบวกด้วยร้อยที่2จะได้เลขวิ่งอยู่ตัวเดียวพี่น้องครับ ผมขออธิบายคำว่าเลขวิ่งครับคำว่าวิ่งวิ่งไปทั่วนะครับ110หน่วยบน เพราะฉะนั้นเมื่อได้คู่ชุด2ตัวก็จะต้องไปกลับและจะเป็นชุดโต๊ดประมาณนี้นะครับถ้าสูตรเดินต่อ มาสูตรที่1ไปเลยครับ7คูณหน่วยครั้งที่4บวกด้วย ร้อยครั้งที่2เอาผลคูณมาบวกตัวนี้นะครับ7 6 4 12พี่น้องครับ เราจะได้2มาบวกหลักร้อยครั้งที่2อีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป7บวก2ได้เท่าไหร่พี่น้องครับ7บวก2ได้9งวดนี้ได้วิ่ง9ครับ วิ่งตัวนี้เป็นตัววิ่งนะครับผมเขียนไว้ วิ่ง9งวดนี้ และนี่คือผลออกครับ เราคำนวณจาก16พฤษภาพี่น้องครับ เราก็จะไปใช้1มิถุนาครับงวดนี้ สูตรของเราเมื่อบวกลบคูณหารแล้วได้วิ่ง9ครับ จะมาไหม9จะมีให้เห็นไหม มาครับตรวจเลยครับ1มิถุนาพี่น้องครับรางวัลที่1 3 1 9 3 1 9 1 9 6ผล196 196พี่น้องครับถูกตัวไหนครับ เราได้วิ่ง9ถูก9ตัวนี้ครับ มาในหลัก10พี่น้องครับงวดนี้มาในหลัก10เราจำหลักมันไว้ด้วยพี่น้องครับเรามาดูว่ามันจะซ้ำที่ตำแหน่งเดิมหลัก10ไหมหรือจะไปหลักร้อยหลักหน่วย มาครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่1มิถุนาและจะเอาไปใช้16มิถุนาพี่น้องครับ ไปเลยครับ7คูณหน่วยครั้งที่4ครับ7 2 14มาบวกด้วยร้อยครั้งที่2 4นะครับ4บวก6ได้เท่าไหร่พี่น้องครับ4บวก6ได้0 4บวก6ได้10ก็คือ0ครับงวดนี้เราได้วิ่ง0พี่น้องครับ เราจะเอา0ตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่16มิถุนาครับตรวจเลยครับ16มิถุนาพี่น้องครับ รางวัลที่1นะ361807พี่น้องครับผล8 0 7 0มาไหนครับมาหลัก10อีกพี่น้องครับ เดินในหลัก10 2งวดแล้วครับ โอเคนะครับ วิ่ง9มาในหลัก10วิ่ง0มาในหลัก10และงวดต่อไปเรามาคำนวณงวดวันที่16มิถุนาเอาไปใช้1กรกฎาคมพี่น้องครับ มันจะอยู่ในหลักไหนมาครับ ใช้7คูณหลักหน่วยครั้งที่4ทุกเที่ยวนะ7 6 42เอา2มาบวกหลักร้อยครั้งที่2พี่น้องครับ บวกครับ2บวก2เป็น4ครับ งวดนี้สูตรของเราได้วิ่ง4พี่น้องครับ งวดนี้ได้วิ่ง4ซึ่งเราจะนำ4ตัวนี้ครับไปวิ่งในงวดวันที่1กรกฎาคมครับมาครับผลมันออกอะไรพี่น้องครับมาดูกันครับ1กรกฎาคมครับ981417ผล417 4มาในหลักไหนครับหลักร้อยพี่น้องครับ ขยับมาหลักร้อยพี่น้องครับ ทำไมไม่อยู่ในหลักสิบหลักหน่วยเนาะพี่น้องครับ ผมอยากจะให้อยู่หลักสิบกับหลักหน่วย มาเมื่อมันอยู่ในหลักร้อยก็ต้องใช้อยู่ในหลักร้อย เลขวิ่งเนาะอย่างที่ผมบอกครับ <coughs> ขออภัยพี่น้องครับ โอเคครับยังถูกอยู่นะครับวิ่ง4มา417มางวดต่อไปครับเราจะคำนวณ1กรกฎาคมไปใช้16กรกฎาคมครับ ไปเลยครับ7คูณหลักหน่วยครั้งที่4 7 2 14เอา4มาบวกหลักร้อยครั้งที่2 4บวก2เป็น6พี่น้องครับ งวดนี้ได้วิ่ง6ครับ เมื่อกี้4มาในหลักร้อยพี่น้องครับงวดนี้ได้วิ่ง6จะมีให้เห็นไหม6และจะมาหลักไหนพี่น้องครับมาดูกันครับ405เราได้วิ่ง6ผล405 4 0 5 6ไม่มีครับงวดนี้ผิดพี่น้องครับงวดนี้ผิดครับมาดูงวดต่อไปครับผิดนะครับ มาดูงวดต่อไปก็คือ16กรกฎาคมไปใช้1สิงหาครับมาครับ7คูณหลักหน่วยครั้งที่4 7 1เป็น7 7บวก8เป็น15พี่น้องครับ งวดนี้ได้วิ่ง5ครับ งวดนี้ได้วิ่ง5ครับงวดที่ผ่านมาผิดนะครับงวดนี้จะกลับมาถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็แสดงว่าต้องทิ้งสูตรนี้ครับ แต่ถ้าผิดแล้วกลับมาถูกโอเคครับตรวจเลยดีกว่าครับ คำนวณจาก16กรกฎาคมมาใช้1สิงหาคมรางวัลที่1 4 3 6 5 9 4ครับ ผล594 594 5มาในหลักไหนครับหลักร้อยพี่น้องครับ594โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับมาถูกนะพี่น้องครับกลับมาถูกนะครับ ถ้าผิดแล้วผมว่า น่าจะเดินต่อและรับประกันได้เลยครับ มาหลักร้อยแล้วผมคิดว่างวดนี้ไม่น่าจะมาหลักร้อยอีกพี่น้องครับ มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับพี่น้องพร้อมยังมาลุยกันงวดนี้เราจะใช้จริงขอให้สูตร ลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆเดินต่อนะครับ7คูณหลักหน่วยครั้งที่4 7 2 14เอา4มาบวกหลักร้อยครั้งที่2 4บวก2เป็นเท่าไหร่พี่น้องครับเป็น6ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีในใจบ้างไหม6 6ถูกใจถูกตาบ้างหรือเปล่าพี่น้องครับ6จะมาในหลักไหนแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาในหลักร้อยครับ ถ้า6มาผมจะลองจับคู่ชุดให้นะครับ ผมจะจับคู่ชุดให้นะครับถ้า6มา ผมจะให้6 7 6 0 6 7 6 0 6 2 6 3นี่พี่น้องครับ ถ้า6มา เลขวิ่งจะต้องไปกลับนะครับพี่น้องครับหรือพี่น้องมี เลขปักหลักแม่นๆก็เอามาตัดเอาครับณขณะนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปหลักร้อยผมก็เลยให้มันอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยพี่น้องครับ ในนี้พี่น้องชอบตัวไหนลองทายใจ ผมดูที่ครับจะชอบเหมือนกันไหมพี่น้องครับ จะชอบเหมือนกันกับผมไหม ในนี้ผมให้อยู่8ตัว ถ้าหลัก10เป็น6จะได้อยู่4ตัวนี้ ถ้าเป็น6อยู่ในหลักหน่วยจะได้ตัวนี้ อันนี้ผมยังจะไม่ชนชุดที่2นะครับผมจะ เอาชุดที่1และชนเลขเด่น ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาคือ0 2 3 7 0 2 3ผมว่ามีแน่ๆ1ตัวหรือ2ตัว ตัวที่ผมชอบก็คือตัวนี้ครับ6 0 06 26 62ผมวางไว้4ชุดนี้ครับ มันก็สวยไปหมดเลยครับ67ก็สวย67 76เนี่ยก็สวย แต่ผมจะต้องบังคับให้เลือกแค่4ตัว จะเหลือไว้4ตัว พี่น้องครับผมมีเลขเด่น ประจำวันงวดนี้ออกวันอังคารเนาะ งวดนี้ออกเลขวันอังคารผมเขียนเลขกำลังวันอังคารให้พี่น้องครับ ใช้ได้ตลอดนะครับใช้ได้ตลอดปีเลย วันอังคารนะครับงวดนี้เลขออกตรงกับวันอังคารพี่น้องครับ ถ้าเลขวันอังคารมีอะไรบ้างครับ ในเลขวันอังคารนะ นี่ครับเลขวันอังคารพี่น้องครับ กำลังทั้ง7นะครับอาทิตย์ถึงจันทร์มีอยู่7วันก็7กำลังครับ นี่ถ้าวันอังคารมาทีนี้ผมจะตัดตัวที่ มันเด่นที่สุดกำลังที่แรงที่สุดในวันอังคารนะครับ วันอังคาร ที่แรงที่สุดคือ3และ5เลข3กับเลข5ไม่รู้จะบนหรือล่างแต่ผมคิดว่ามีให้เห็นแน่ครับ3กับ5ตัวนี้คิดว่ามีให้เห็นแน่ ส่วนเลขที่หายไป มี2มี9มี6หายไปจาก7กำลังนะครับ7วันนะ มี2มี9มี6 2 9 6 ถ้าใน3ตัวที่หายไปถ้ามีโอกาสมาได้จะมี6ตัวเดียวพี่น้องครับ3 5 6 9โอ้โหพี่น้องครับ ผมให้ยึด4ตัวนี้ครับ3 5เป็นตัวเด่น9กับ6เป็นตัวรอง นี่คือเลขที่หายไปจาก7กำลัง ในนี้จะมาตรงของเราคือ6ถ้ามาตรงเลขเด่นมี6 3นะครับทีนี้พี่น้องครับ มี6 3ตัวเดียวนะเนี่ย6 3 3 6นะเนี่ย ถ้าชุดกำลังวันถ้ามันเข้าถ้ามันไม่เข้าล่างถ้าเกิดมาเข้าบนเนี่ย โอเคครับ นี่คือวิ่งล่างตัวเดียวชุดที่1ฝากไว้ด้วยครับต่อไปจะเป็นชุดที่2ชุดที่2ผมจะเอามาชนชุดที่1ณขณะนี้วิ่งตัวเดียวของเราได้วิ่ง6ผมจะเอาชุดที่2มาชนสูตรนี้ครับ เราจะได้2ตัวล่างอยู่แค่2ตัวบนอยู่แค่2ชุดครับ2ตัวบนอยู่2ชุด โต๊ด10ประตูอยู่10ชุด ชุด3ตัวบนนะครับอยู่10ประตู ฝากไว้ด้วยพี่น้องครับ เผื่อใครยังไม่มีข้อมูล มาครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ยังไม่ลืมครับผมยังไม่ลืมพี่น้องครับวันนี้ เอาแค่นี้มาฝากก่อนครับขอฝากชุดที่2ด้วยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ